นักชกชาวไทย วันเฮง ซี พี เอฟ กับผู้ท้าชิงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งและอดีตแชมป์มินิฟลายเวท ไอ บี โอ ซิมบิเว่คองโกนักชกชาวแอฟริกาใต้ นักมวยทางด้านมุมแดง แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยสูงห้าฟุตห้าฟุตสองนิ้ว สถิติชนะรวดห้าสิบสามครั้งเป็นการชนะน็อกสิบแปดชั่งได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์ Red Corner วันเฮง ซี พี เอฟ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชา ติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยรวดหมายรักสมัครที่ไทยรักสงบ แต่ก็ไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเรือทุกอย่างชาติ เธอประเทศไทยทวีไทยโย ชัยโยชัยโยชัยโย
โจแหลมทองขมิ้นชันแล้วก็มโนประวิทย์อ้าวค่อยๆไปค่อยๆมอบแล้วอยู่ไปด้านหลังครับมอบไปแล้วไปด้านหลังอย่าดมตราโป๊ยเซียนอ้าวครับมอบมอบแล้วไปด้านหลังแล้วก็ลูกหมารถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์แล้วก็ลูกหมารถยนต์โปรด้วยนะครับเข้าเลยครับแล้วก็ปอกุ้งเผาเดลิเวอรี่นะครับน้องโปน้องโปศูนย์หกสามหนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าสามเก้าจิวเจิ้งปูเซนเจียวหนังวางที่ตามร้านขายยาทั่วประเทศแล้วก็ที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยคุณสายชนชายพระสกุลทั้งจิวจี้จิวเจิ้งอีชี่เจียวหนังด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วยยาแก้ไอตราบาเช่น้ำมันยามาวินท่อน้ำไทยบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดแล้วก็มโนดักแคร์ด้วยตามเลยโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับแล้วก็เครื่องดื่ม จี เอส ดี ด้วยแล้วก็แกรนด์มาร์เก็ตคุณชูทองโอสถจำกัดตามมาเลยแล้วก็มโนดักแคร์นะครับของแหลมทองการแพทย์เอกดินทองไทยลูกชายคุณปัญญาทองไทยนะครับหรือว่าน้องโปในนามของปอกุ้งเผาเดลิเวอรี่นะครับ